นิยายรักเรื่อง เพลย์บอยพ่ายรัก แต่งโดยตา Anutta ตอนที่ 2 คิมหัน มีโปรเจกต์จะทำที่พักรีสอร์ทกึ่งๆกับโรงแรม จึงใช้บริการของรุ่นน้อง ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้องของเขาด้วย จักรกฤษหรือกฤษ เขามีบริษัทใหญ่โต เป็นบริษัทออกแบบจากกรุงเทพมาช่วยออกแบบตึกซึ่งเป็นอาคารพาณิชย์ ทางด้านหน้าและเชื่อมต่อเดินไปทางด้านหลัง ซึ่งสามารถเดินทอดต่อออกไปเป็นสวนเชื่อมต่อไปยังทะเลได้ นั่นทำให้จักรกฤษเกิดไอเดีย ตั้งแต่ที่เขาได้มาเห็นสถานที่จริง และเกิดอยากจะให้พี่ชาย ลูกพี่ลูกน้องของเขา ซึ่งปกติเป็นคุณหมอได้ลองลงทุนทำอะไรใหม่ๆ และเขาก็ไม่รีรอเลยที่จะเป็นหุ้นส่วน และผู้ออกแบบอย่างเต็มที่ เขาลงมือเกลี้ยกล่อม ไม่นานคิมหัน ก็ยอมตกลงและลงทุนกับจักรกฤษด้วยว่าเชื่อฝีมือของน้องชายรูปหล่อจอมเพลย์บอยของเขา จักรกฤษเป็นคนที่ค่อนข้างใช้ผู้หญิงเปลืองในอดีตที่ผ่านมา คิมหัน เคยว่าน้องชายของเขาแบบนั้น และเจ้าตัวก็เหมือนจะยอมรับ แต่ต่อมาไม่นานนัก เขาต้องมั่นกับผู้หญิงลูกผู้ดีมีตระกูล ก่อนที่เขาจะไปเรียนต่อที่อเมริกา และกลับมาอีกครั้ง คิมหัน ก็ไม่เคยเห็นจักรกฤษคนที่เคยถูกตราหน้าว่าเป็นเพย์บอย คบหากับผู้หญิงคนไหนอีกเลย จนทุกคนคิดว่าจักรกฤษยอมขาดจากผู้หญิงทุกคนรอบตัว ตามประสาเพย์บอยมาหยุดอยู่ที่คู่หมั้นสาว หน้าตาสะสวยแต่ใครเล่าจะรู้ความจริง จักรกฤษนั้นเลิกนิสัยเพลย์บอยเพราะเด็กฝึกงานหน้าตาหวานของเขาต่างหาก เขาต้องทำตามคำสั่งของมารดา ยอมมั่นหมายกับยุวดี แต่แท้ที่จริงเขากลับรักใครคนหนึ่งมากกว่า หญิงสาวคนนั้นที่บังเอิญได้ยินเขาพูดกับน้องชายของเขาเรื่องการมั่นหมาย มันทำให้เธอทิ้งเขาไปด้วยความเข้าใจผิด อีกทั้งตอนนั้นเขาก็ยังไม่ขาดจากเรื่องนิสัยเพลย์บอยโดยไม่รู้ตัว สาวน้อยคนที่เขารักกลับหนีหายไปจากอกของเขาเสียแล้ว และเขาก็กำลังตามหาเธอ นี่ก็เกือบ4 ปีมาแล้วที่เธอหายตัวไปจากชีวิตของเขา ทั้งๆที่เธอไม่มีวันรู้ว่าเขารักเธอมากแค่ไหน และไม่มีวันจะยอมทิ้งเธอไป แม้ว่าเขาจะต้องมั่นหมาย แต่มันก็แค่เรื่องที่ผู้ใหญ่ต้องการ และเขาก็ไม่ได้ทำตามที่ครอบครัวร้องขอเสียหน่อย อาจมีข่าวออกไปจริงว่าเขาได้มั่นหมาย แต่ความจริงแล้วมันก็แค่เป็นข่าว ช่วงเวลาที่เธอหายไป มันทำให้คนที่เคยได้รับฉายาว่าเพลย์บอยเปลี่ยนไปมาก เขาทำงาน อย่างหนัก และเรียนอย่างหนักอย่างไม่ยอมหยุดหย่อน แม้จะต้องตามหาคนที่เขารัก แต่ไม่มีโอกาสได้พูดไป ด้วยเพราะความเข้าใจผิด และการที่เขาได้มาที่นี่ที่ทางภาคใต้ จังหวัดแห่งการท่องเที่ยว นั่นก็ทำให้จักริดอดีตเพลย์บอยได้มีโอกาสผ่อนคลายความตึงเครียดลง อ้าว กฤษ มาอยู่นี่เอง จักริดหันกลับไปมองคิมหันต์ ที่เพิ่งเดินเข้ามาในส่วนของรีสอร์ท ซึ่งกำลังมีคนงานทำงานตามหน้าที่ ตามแปลนก่อสร้างของน้องชาย เอ่ยทัก จักริด ยิ้มอย่างพอใจใบหน้าหล่อคมคาย ยังยิ้มตอบกลับมาซึ่งตอนแรกเขาเห็นจักริดดูเศร้าหมอง เหมือนจะมองทะเลด้วยความอ้างว้างอย่างที่ไม่เคยเห็นมาก่อน และเขาก็เคยได้ยินข่าวเรื่องที่น้องชายมั่นหมาย ก่อนจะไปเรียนเมืองนอกและ ถอนหมั้นตอนที่กลับมาจากเมืองนอกแล้ว จึงพานคิดไปว่าน้องชายของตนคงจะรักคู่หมั้นของตัวเองมาก และเลือกลงใต้มาเพราะอยากจะรักษาแผลใจ แต่มันไม่ได้เป็นอย่างที่คิมหันคิด มีอะไรเหรอครับพี่คิม คิมหันยิ้มอย่างอารมณ์ดี พี่ว่าจะชวนนายไปกินข้าวน่ะ ใกล้ๆกันกับที่นี่ มีร้านอาหาร คนข้างบ้านของพี่เอง ทำอาหารอร่อยนะ คิมหันยิ้มแก้มแดง จนอดีตเพลย์บอยจับทางถูก เอ๊ แปลกๆนะครับพี่ นี่อร่อยจริงๆหรือว่า คนทำอาหารอร่อยกันละแบบนี้ จักรกฤษเอ่ยแซวพร้อมกับท่าทางรู้ทันอีกฝ่ายที่ออกจะผิวขาวแบบคุณหมอเจ้าสำอาง จนสังเกตอาการเขินได้จากหูที่แดงจัด แต่ก็ยังยอมเดินตามคิมหันต์ที่เกาหัวแกรกๆเป็นอาการแก้เขินของอีกฝ่าย ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอก แบบนี้ต้องขนาดนั้นแน่ๆ ไม่ต้องสงสัย จักรกฤษ หัวเราะหึๆในลำคอ ก่อนจะเอามือล้วงกระเป๋า ค่อยๆเดินตามพี่ชายไปยังร้านอาหารเล็กๆที่พี่ชายว่า เกือบเย็นแล้วที่ทั้งสองออกมาจากไซต์งาน ร้านอาหารแห่งนี้เป็นร้านอาหารเล็กๆเลยก็ว่าได้ มีโต๊ะให้นั่งไม่ถึง10โต๊ะเท่านั้น แต่รอบๆร้านกลับถูกจัดวางอย่างสวยงาม แต่ให้ความอบอุ่นเสมือนได้นั่งรับประทานอาหารแบบสบายๆ บรรยากาศแบบกันเองเหมือนอยู่ในบ้าน เขาเห็นลูกค้าบางคนถ่ายรูปเล่นกัน เพราะมีสวนที่จัดแบบสวยงาม และทุกคนถ่ายรูปแล้วก็รีบแต่งภาพเช็คอินร้าน เมื่อเช็คดูจึงรู้ว่าจริงๆแล้วทางร้านมีคนมาใช้บริการมากมายดูได้จากระดับการรีวิวร้าน ร้านที่น่านั่งในจังหวัด ทั้ง Facebook Instagram แม้แต่ Google และการันตีอาหารบ้านๆแต่รสชาติจัดว่าอร่อยถูกปากหลายๆคน ไง เสียงคิมหันทักทายใครบางคนจนทำให้จักรกฤษเงยหน้าจากมือถือมามองพี่ชายซึ่งกำลังก้มลงอุ้มเด็กน้อยในชุดสีชมพู ซึ่งพอเขาได้เห็นเด็กหญิงตัวกลมป้อมก็ทำให้เขาถูกตาต้องใจและหลงรักเด็กน้อยเป็นอย่างมาก สวัสดีค่ะคุณลุงคิม เด็กน้อยส่งเสียงทักทาย กอดคอคุณลุงคิมของเธอพลางส่งเสียงหัวเราะคิกคัก เมื่อคุณลุงคิมหอมแก้มอิ่มดังฟอดฟอด ขณะที่มีผู้หญิงวัยประมาณ40ยิ้มให้จักรกฤษจึงคิดว่าเธอคือมารดาของเด็ก คุณแม่ทำกับข้าวอยู่หรอคะ คิมหันต์ถามเด็กน้อย นั่นทำให้จักรกฤษรู้ว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่แม่ของเด็กอย่างแน่นอน ใช่ค่ะ เด็กน้อยปลายตาหันมาจ้อง จักรกฤษ ตาโตๆของแม่หนูดูคุ้นเคยจนเขารู้สึกขนลุกแปลกๆ เขาเคยเห็นดวงตาแบบนี้ที่ไหนนะ เขายิ้มตอบอย่างอ่อนโยน และเด็กน้อยก็ทำท่าเอียงอายน่ารัก อ้าว เขินซะแล้ว นี่ลุงกฤษจ้าชมพู่ สวัสดีคุณลุงกฤษสิจ๊ะ เด็กหญิงชมพูพันธ์ยกมือป้อมๆไหว้ แล้วก้มหน้างุดด้วยความเขินอายดูน่ารักน่าชัง ไม่ช้าคิมหัน ก็ส่งรายการอาหาร ซึ่งเป็นอาหารทั่วๆไปนั่นแหละ แต่มันให้ความรู้สึกคุ้นเคยกับอาหารรสชาติแบบนี้เหมือนเขาเคยได้กินมาก่อน เมื่อเขาได้ลิ้มรส เด็กน้อยยังคงป้วนเปี้ยนอยู่ใกล้ๆคุณลุงคิมหันอย่างคนคุ้นเคย และเขาก็อยากจะเห็นมารดาของเด็กน้อยเสียแล้ว คนที่คิมหันให้ความสนใจโดยไม่คิดจะรังเกียจ ที่ผู้หญิงคนนั้น ถึงแม้จะเคยผิดพลาดท้องจนต้องกลายเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว แต่พี่ชายของเขากลับไม่มีทีท่าจะรังเกียจเธอเลยสักนิด ดูเหมือนจะมีออเดอร์เข้ามาอยู่เรื่อยๆ ดูได้จากผู้หญิงคนเดียวที่คอยรับลูกค้าของร้าน ซึ่งดูท่าทางจะรับโทรศัพท์ไม่หยุดหย่อน และยังมีคนคอยมารับออเดอร์ไปรับ ประทานที่บ้านอย่างต่อเนื่อง ดูเรียบง่าย ไม่วุ่นวาย กระทั่งอาหารบนโต๊ะหมดลง ไม่เหลืออะไรไว้สักนิด เด็กหญิงชมพูพันธ์จึงรีบวิ่งเข้าไปในครัว ดึงมือมารดาออกมาจากที่นั่น และ เขาก็ต้องตะลึงงัน เมื่อได้เห็นมารดาของเด็กน้อย มันเป็นครั้งแรก รอยยิ้มนั้นบนใบหน้าหวาน แม้การแต่งตัวของเธอจะเปลี่ยนไป แต่หัวใจของเขาไม่เคยลืม เขาไม่เคยลืมเลือน รักแรกของเขา และผู้หญิงคนเดียวที่เปลี่ยนเพลย์บอยของเขา นิสัยเพลย์บอยอย่างเขา ให้เป็นคนใหม่ ช่อ เสียงของเขาดังเหมือนกระซิบ แต่เธอกลับได้ยิน เพราะความคุ้นเคยที่ไม่เคยลืมในน้ำเสียงของเขาเลย รอยยิ้มหวานที่ส่งให้คิมหันจึงเปลี่ยนไปเมื่อเธอได้เจอกับคนที่เธอพยายามมา หนีมาตลอด4 ปี คุณกฤษ คิมหันมองทั้งสองอย่างไม่ค่อยเข้าใจนัก แต่ไอ้ท่าทางตกใจ ที่ทั้งคู่แสดงออกมา มันพอจะทำให้เขารู้ว่าทั้งคู่ต้องรู้จักกันในแบบที่ไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน และเขาก็เอ่ยออกมาแบบงงๆ และหาคำตอบให้ตัวเองด้วยการถาม พวกเธอรู้จักกันด้วยหรอ คิมหันหันไปมองช่อฟ้าที่เม้มปากแน่นและหลบตาเขา เธอหันไปทางอื่นก่อนที่คิมหัน จะหันไปมองน้องชาย รูปหล่อของเขาอย่างพยายามจะค้นหาคำตอบ และเขาก็ยังคงจ้องมองช่อฟ้าอย่างไม่ลดละสายตา ครับ รู้จัก รู้จักดีซะด้วย เขาแทบจะคำรามก่อนจะละสายตาจากใบหน้าหวาน ที่ตอนนี้ออกจะซีดเซียวและก้มลงมองเด็กหญิงตัวน้อย ที่ยังจับมือมารดาข้างหนึ่ง แล้วจับมือคิมหันอีกข้างหนึ่ง เขาให้คนตามหาเธอ มาตลอด4 ปี ไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะได้เจอเธอด้วยตัวของเขาเอง ช่อฟ้าหันไปมองลูกน้อยก่อนจะอุ้ม ก้มลงอุ้มชมพูพันธ์มากอดเอาไว้อย่างหวงแหน พี่คิมครับ น้องชมพู่กี่ขวบนะครับ เขาถามคิมหันอีกครั้ง3 ขวบ เขาส่งเสียงหึ่มเบาๆ และช่อฟ้าก็พยายามหันหน้าหนีหลบตาเขา เด็กน้อยจ้องหน้าจักริด ดวงตากลมโต จ้องเขม็ง แต่แขนป้อมๆยังคงกอดคอของมารดาแน่น มิน่าเล่าดวงตานั้นเขาถึงดูคุ้นเคยนัก ผม ผิว ทุกอย่าง มันดูคล้ายเขาไปหมด และท่าทางของมารดาของเด็ก มันก็ออกจากอาการร้อนรนจนปิดไม่มิด ขนาดนั้นแล้ว มันจะเป็นอื่นไปได้อย่างไรเล่า สิ้นสุดกันเสียทีกับการตามหา การรอคอย สิ้นสุดกันเสียทีกับสิ่งที่เขาอยากรู้ เขายอมหมอบราบคาบแก้วให้กับผู้หญิงสาวคนนี้ เขาอยากใช้ชีวิตคู่กับเธอถึงขั้นไม่ป้องกัน แล้วก็เป็นอย่างที่คิด หากไม่มีเรื่องมั่นหมาย หากไม่มีเรื่องเข้าใจผิด เขาคงพาเธอไปใช้ชีวิตที่อเมริกาด้วยกัน และเธอก็ไม่ต้องมาลำบากลำบนแบบนี้ ช่อ เขาเรียกเธอซ้ำ หญิงสาวร่างบอบบางชะงักงัน เธอไม่อยากหันไปสบตาเขาเลย เธอไม่อยากรับรู้อะไรทั้งนั้น ตอนนี้เธออยากจะพาลูกหนีเขา หนีไป หนีไปให้ไกล ไกลจากผู้ชายเพลย์บอย มากรัก มักมาก ที่หลอกล่อเอาความรักและพรหมจรรย์ไปจากเธอ ฉันไม่รู้จักคุณ เธอบอก ด้วยน้ำเสียงที่พยายามข่มไว้ ไม่ให้สั่นเทา งั้นก็ช่วยบอกผมมาหน่อย ว่าชมพู่เป็นลูกของคุณกับใคร เขาถามเพื่อตอกย้ำ แม้หัวใจของเขาจะรู้ดีอยู่เต็มอกว่า เด็กน้อยที่มีใบหน้าประพิมประพราย คล้ายทั้งเขาและเธอจะเป็นลูกของใครไปไม่ได้ แต่เธอยังเม้มปากอย่างอวดดี ลอยหน้า อย่างมั่นใจและ เขารู้สึกเจ็บแปลบในอก ฉันมีสิทธิ์ที่จะไม่ตอบคำถามของคุณ เพราะมันเป็นเรื่องส่วนตัวของฉัน เธอตอบ ทั้งยังหายใจแรงจนเผลอกอดลูกรักด้วยความหวงแหน ด้วยความกลัวว่าเขาจะมาพรากลูกไปจากอกเธอ แต่ผมจำได้ว่าผมไม่ได้ป้องกัน เขาหลุดพูดประโยคอันน่าอับอายต่อหน้าทุกคน ทำให้หญิงสาวหน้าหวานหันกลับมาเผชิญหน้ากับเขา พร้อมกับความเดือดดาล เธออับอายเหลือเกินที่เขาพูดเช่นนั้น พูดเรื่องบ้าอะไรของคุณ ออกไปจากร้านของฉันเดี๋ยวนี้นะ ออกไป เสียงตวาดของมารดาทำให้เด็กหญิงตัวน้อยตกใจถึงกับสะดุ้ง อีกทั้งอ้อมกอดที่รัดตัวของเด็กน้อยจนรู้สึกเจ็บ จึงร้องไห้ออกมา มันทำให้ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ทั้งหมดต่างรู้ตัว จนคิมหันต์ต้องรีบดึงตัวของเด็กหญิงออกมากอดปลอบ แม้ว่าช่อฟ้าและจักรกฤษจะจ้องกันอย่างไม่มีใครยอมใครก็ตามทีจบแล้วนะคะ นิยายรักเรื่อง เพลย์บอยพ่ายรักเนาะ ตอนที่ 2 นะคะ ก็ต้องมาลุ้นกันว่าวันนี้จะมี3ตอนหรือเปล่าเนาะ ตาเขียนเอาไว้ส่วนหนึ่งแล้วค่ะ เพียงแต่ว่าพอดีมันเข้าเวลางานแล้วเนาะ ตาก็เลยเขียนไม่เสร็จนะคะ ก็ต้องรอลุ้นกันดูนะคะว่า ตาจะได้เขียนตอนในตอนเย็นหรือเปล่าแล้วก็จะลองดูนะคะว่าจะลงทันตอน 2 ทุ่มหรือเปล่าเนาะก็เหมือนทุกครั้งกันละค่ะ ตาก็จะเขียนเอาไว้แบบนี้ก่อนเนาะ ก็ฝากติดตามนิยายของตาด้วยนะคะ อย่างฝากเหมือนเดิมเนาะ ฝากเรื่อง รายได้นะคะ ฝากเรื่องเงินเดือนนะคะ ก็ถ้าชอบนิยายของตาก็ ฝากจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ เพื่อนใหม่ๆที่เพิ่งเข้ามาถ้างงเรื่องเงินเดือนนะคะก็ไม่มีอะไรมากหรอกค่ะก็แค่ตารับเงินเดือนจาก YouTube ค่ะ YouTube ก็รับเงินเดือนมาจากคุณเนาะ ก็ถ้าคุณอยากจ่ายเงินเดือนให้ตาคุณก็แค่ ดูโฆษณาให้ YouTube ค่ะแล้ว YouTube จะแบ่งรายได้ส่วนนั้นมาให้ตานะคะ นั่นแหละตาถึงจะได้เงินเดือนเนาะเพราะว่าตาก็ทำตรงนี้มาด้วยใจรักจริงๆเนาะสำหรับเพื่อนที่ไม่รู้จักตาเลยนะคะตาทำนิยายวันต่อวันนะคะไม่ได้ เอานิยายใครมาอ่านนะคะก็คือตาเขียนนิยายแบบ ว่า เลียวจริงๆ <laughs> ก็คือนั่งเขียนเลยเนาะมีงานทำงานประจำเสร็จแล้วก็มานั่งเขียนนิยายของตาเองเนาะแล้วก็ เอามาลงให้ทุกคน ก็ไม่ต้องสงสัยค่ะถ้าตาจะอ่านผิดตาเป็นเพราะตาเขียนผิดตาใช้เขียนนะคะใช้ปากกาแล้วก็กระดาษเนาะเขียนประมาณนี้ล่ะ ประมาณตอนละ16 ถึง 19-20 นาทีประมาณนี้เนาะ ก็แล้วแต่ค่ะความยาวเนาะแต่ตาจะเขียนได้ประมาณนี้แหละไม่งั้นก็ ไม่รู้จะพูดไงต่อ <laughs> ยอดวิวมันน้อยทำให้ตาเครียดเนาะ ก็ ตายังมีหนี้มีสินนะคะก็เหมือนเดิมค่ะถ้าใคร สนใจอยากฟังนิยายนะคะ หมายถึงมันเป็นนิยายของคนอื่นนะคะก็ลองแอดไลน์เข้ามาได้นะคะตาทิ้งไลน์ไว้ในชุมชนนะคะลองเข้าไปดูกันได้นะคะตอนนี้มีอยู่4เรื่องเนาะ ก็เดี๋ยวตาคิดราคาเหมานะคะไม่ถึง100บาทนะคะถ้าใครอยากจะฟังก็ฟังกันได้เนาะผ่านทางไลน์นะคะ ก็เข้าไปขอเป็นเพื่อนได้เนาะเดี๋ยวตาจะจัดนิยายส่งให้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะหาตอนไหนไม่เจอในช่องสีเหลืองนี่เนาะตาพูดถึงช่องสีเหลืองใน YouTube เนาะ เข้าไปฟังฟรีได้เลยนะแต่ว่า ตาก็ขอรบกวนทุกคนนะคะช่วยจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยอันนี้ต่างจาก ID Line นะไม่เกี่ยวกัน ตามมีเพื่อนในช่องตั้ง 20,000 กว่าคนนะคะ <laughs> แต่ว่ามีคนเข้ามาชม นิยายของตาน่ะน้อยมากนะคะ เพราะฉะนั้นตาก็เลยต้องหารายได้เพิ่มเนาะจากช่องเล็กนะคะ ช่องนี้นะคะเป็นช่องใหญ่เนาะ แล้วก็มีช่องเล็กนะคะชื่อตา Love Story เป็นรูปแมวสีชมพูนะคะ แล้วก็มีทาง ID Line เนาะ Line เนี่ยตาจะอ่านนิยายของคนอื่นนะคะ เหมือนช่องแมวเนาะ ช่องแมวก็เป็นนิยายของคนอื่นค่ะ แต่เป็นนิยายแปลนะคะ ก็เข้าไปฟังกันได้ค่ะ ก็ ช่องนิยายแมวนี่ก็ จ่ายเงินเดือนเหมือนช่องนิยายใหญ่นะคะ แต่ถ้า ID Line ก็จ่ายแยกต่างหากนะคะ อันนั้นตาขายเป็น 4 เรื่องนะคะ 4 เรื่องไม่ถึง 100 บาทนะคะ คุณสามารถเก็บเอาไว้ได้ฟังได้ฟรีตลอดชีวิตเลยเนาะ ก็ เป็นตามนี้ละค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟัง อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะ ยังไงก็รักษาสุขภาพด้วยนะคะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ